มัดหนึ่งเด้อ
หมอมันว่าเอาไประมัดมันว่าโอ้โห
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ว้าว คุณตาทองใบนะคะ วันนี้นะคะ ได้มาซุ้มหลังคาเขียวด้วยนะคะมาร่วมกิจกรรมที่ซุ้มหลังคาเขียวด้วยนะคะ คุณตาทองใบอยู่ข้างหน้าเลย งานสวยมากๆเลยนะคะแม่แม่คะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักเบรกกินข้าวเที่ยงนะคะ ทานข้าวเที่ยงกันนะคะ คุณปู่ทองใบ บุญชูไม่ได้มาเหรอพ่อควาน บุญชูไม่ได้มาเหรอ
มา
อยู่ไหนอะ อ๋อ พ่อควานเดี๋ยว พ่อควานเดี๋ยวจะเข้าไปข้างใน เอาปอมแปมออกนะ
ฮะ
ปอมแปมเดี๋ยวจะเข้าไปข้างใน
แม่มก่อน ร้อยไหม
ตอนนี้พ่อควานเหิมก็ได้ตัดอ้อยนะคะ ระหว่างพักเบรก ให้น้องช้างทานนะคะ ไอ้กรอบใช่ไหมพ่อควาน
เข้าแถวครับ
ได้ยินเสียงโวยวายทั้งวันเลยมงคลเป็นไร
คิดไม่ทันไม่เปล่านะบางคนนะ
เดี๋ยวนี้จอมโวยวายเริ่มกลับมาแล้วนะคะ แม่แม่อาจจะได้ยินเสียงช้างร้องก็คือเจ้ามงคลนี่เองนะคะ เจ้ามงคลร้องเวลากินอาหารแล้วไม่ทันแม่กวาว ก็จะร้อง บอกว่าแม่กินรอผมหน่อย กินรอผมหน่อยประมาณนั้นนะคะ อากาศดีนะคะฝนตกปรอยๆ
ใหญ่ใบมาแล้วครับ
นี่นะคะพ่อใหญ่ทองใบ มัดเชือกเดียวเลยนะคะ สง่างามอยู่ตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็พี่บัว พี่บัว
มีช้างอยู่ยี่สิบสองเชือกครับ
วันนี้ยี่สิบสองเชือกเลยพ่อควาน นาโนแล้วก็ชื่นใจนะคะ ชื่อเชือกนี้ชื่อน้องอะไรนะ เนี่ยชื่อแม่อะไรนะแม่แม่ แม่ทับแม่อะไรนะแม่ทับทิมหรือแม่อะไร
เดี๋ยวนี่ซื้อยังก่อน ซื้อยังทับทิม
ทับทิมเออแม่ทับทิม
แม่ทับทิมนะครับผม
วันนี้ได้อะไรกินข้าวพ่อฟัน
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราเครื่องในเหรอ
ครับผม ไม่หมู
มาซุ้มหลังเขาเขียวเราก็มา รบกวนอาหารกลางวันเขาด้วยนะ
กลับมาตัวเขาไม่ได้ครับ
ก็เป็นก็
มาพักเองครับ
ไป มีอาหารกลางวันเลี้ยงด้วยนะคะ ผัดกะเพรานะคะ พ่อฟานเหิมก็ได้ดำเนินการ หมดกี่จาน
แต่จานเดียวครับผม
หมดจานเดียว
คนละจานพอได้ไม่พอกันนะครับผม
ต่อไปก็ต่อด้วยช่วงบ่ายนะคะ บ่ายโมงใช่ไหมพ่อฟานเข้าบ่ายโมงใช่ไหม ว่าพ่อใหญ่ทองใบหางพ่อใหญ่หายไปไหนหมดอ่ะ อุ้ยหางพ่อใหญ่ทองใบยาวมากนะคะแม่แม่คะ
มาให้มา มานี่เร็ว
อายุกี่ปีแล้วพ่อใหญ่ทองใบนี่
ห้าหกสิบ
เป็นช้างที่มีความสง่างามมากที่สุดนะคะ
ตุ๊กตาเบียร์ช้างนะครับผม
ใช่ เป็นช้างที่พัฒนาเบียร์ช้างนะคะ งายาวนะคะ ถ้าเขาไม่ตัดงาออกนี่ยาวนะคะ ถึงพื้นเลยนะคะ งายาวใหญ่เลยนะคะ คุณตาลุนก็มาด้วยนะคะวันนี้ คุณตาลุนได้ร้องเพลงไหม
เราไม่เป็น
แกร้องไม่เป็นเหรอ
แต่ก็เล่นหลายเพลงแล้ว
แต่คุณตาลุนแกแกเต้นใช่ไหม วันนี้มีช้างมาทั้งหมดกี่เชือก
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเชือกนะคะ มียี่สิบสอง มีควานสิบหกคนนะคะ ช้างวันนี้ค่อนข้างจะแน่นหนาเลยทีเดียว อันนี้ก็น้องปอมแปมนะคะ สายโยกนะคะ โยกได้ตลอดเวลา ทางนู้นก็บุญคลองนะคะ แล้วก็เจ๊ลำพูน เจ๊ไพบูลย์นะคะ เห็นไกลๆทางนู้นนะคะ พี่บัวของเราลงเล่นน้ำนะคะ ลงไปอาบน้ำอาบท่านะคะ ทางนู้นเห็นไกลๆนะคะ เจ๊ไพบูลย์ เจ๊ลำพูนนะคะ แล้วก็บุญคลองนะคะ ช้างร่วมกันทั้งหมด ยี่สิบสอง เชือกนะคะ วันนี้นะคะ อืมร้องอีกแล้ว ร้องอีกแล้ว แล้วจะร้องอะไรนะนางมงคล แม่แม่ตกใจหมดเลย เป็นอาการปกติของเจ้ามงคลนะคะ ดูดูแย่งกับปากแม่ด้วย เก็บกินเกลี้ยงเลยนะคะ เอาบรรยากาศรอบๆซุ้มหลังคาเขียวให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้กำลังใจด้วยนะคะ โอ้ทางน้องพี่บัวนะคะ ทักทายกันกับบุญครองนะคะ ดูพี่บัวทักทายกันกับบุญครองนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ดูดูพี่บัวกับบุญครอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะคะ ให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ